จากชายผู้เป็นฮีโร่สู่การเป็นเหยื่อของฆาตกรโรคจิต สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมลงหนัง และอยู่กับผมแอดมินเมยงเนตทีมงานช่องแมลงหนัง ภูมิใจนำเสนอการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า BLOODY HELL คืนโหดครอบครัวนรก แต่ก่อนที่จะไปสปอยขอบอกกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุก โดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ใต้คลิป คอมเมนต์ไหนโดนใจรับไปเลยของที่ระลึกจากช่องแมลงหนัง ประกาศผลผู้โชคดีในทุก ห้าร้อย subscribe อย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆ ผู้โชคดีอาจเป็นคุณก็ได้ ถ้าพร้อมกันแล้วขอเริ่มสปอยเลยแล้วกัน ตัวหนังได้เล่าถึงเรื่องราวของชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเล็ก เขานั้นหลงรักสาวแบงค์คนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเลตตี้ เล็กเลยพยายามตามจีบเธอทุกวัน จนอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เล็กได้เข้ามาตามจีบเลตตี้ในธนาคารเหมือนเช่นทุกวัน แต่จู่ๆก็มีกลุ่มโจรบุกเข้ามาปล้นในธนาคาร พวกมันได้ใช้ปืนขู่ เอาเงินของทุกคนที่อยู่ในธนาคาร แต่ในขณะนั้นเองก็มีเจ๊คนหนึ่งทำกระเป๋านั้นตกพื้น ซึ่งภายในกระเป๋ามันมีปืนพกขนาดเล็ก ที่เจ๊แก่นั้นพกติดตัวมาด้วยโผล่ออกมา เธอจึงได้ส่งสายตาให้เล็กนั้นหยิบมันออกมา เมื่อถึงสถานการณ์คับขันมันได้ปลุกความเป็นฮีโร่ในตัวของเล็ก เขาได้ใช้ปืนลุกมาไล่ยิงกับกลุ่มโจรจนสามารถช่วยชีวิตคนบริสุทธิ์ภายในธนาคารไปได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานเขากลับถูกจับในข้อหาฆ่าคนตาย เพราะศาลนั้นมองว่าการกระทำของเขาไม่ใช่การป้องกันตัวแต่อย่างใด แต่เป็นเพียงการก่อจลาจลจนทำให้มีคนตายนั้นเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานศาลได้ตัดสินให้เขานั้นถูกจำคุกเป็นระยะเวลา แปด ปี หลังจากที่เล็กนั้นถูกปล่อยตัวออกมา เรื่องราวของเขาก็ได้ถูกตีพิมพ์ลงในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ จนทำให้เขานั้นกลายเป็นคนดัง เพราะทุกคนนั้นมองว่าเล็กนั่นคือฮีโร่ เพราะเหตุนี้จึงทำให้เขานั้นมีแฟนคลับขนาดย่อมๆสื่อสิ่งพิมพ์ทุกสำนักได้พยายามสัมภาษณ์เขาจนทำให้เขานั้นรู้สึกว่าตัวเขาเองนั้นไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย เล็กจึงคิดว่าเขาจะออกไปใช้ชีวิตในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเขา และประเทศที่เล็กนั้นเลือกก็คือประเทศฟินแลนด์ และระหว่างที่เขากำลังนั่งรอเครื่องบินอยู่ที่สนามบินแห่งหนึ่ง ก็มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนั้นเข้ามาทักทาย แต่เล็กนั้นก็ฟังภาษาของสามีภรรยานั้นไม่รู้เรื่อง อีกทั้งสองสามีภรรยานั้นก็ถ่ายวิดีโอเขาและแอบมองเล็กด้วยสายตาที่น่าขนลุก แต่เล็กเองก็ไม่ได้สนใจเพราะเล็กคิดว่าชายหญิงคู่นี้อาจจะเป็นเพียงแค่แฟนคลับที่คลั่งไคล้เขาเท่านั้น แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีลุงแก่ๆท่าทางใจดีเดินเข้ามาบอกเล็กว่า เขาได้ยินสองสามีภรรยานั้นคุยกัน ว่าพวกเขานั้นจะฆ่าคุณ แต่เล็กก็ไม่ได้สนใจคำพูดของชายแก่แต่อย่างใด ในที่สุดเขาก็ได้เดินทางมาถึงประเทศฟินแลนด์ ซึ่งในระหว่างทางเขาก็ได้โบกแท็กซี่ เพื่อที่จะไปในที่ที่ไม่มีคนรู้จักเขา แต่เล็กก็ไม่รู้ตัวเลยว่าพนักงานขับรถแท็กซี่ นั้นจัดฉาก เพราะหลังจากที่เขานั้นขับรถออกมาได้สักพัก คนขับรถแท็กซี่ก็ได้ปล่อยแก๊สยาสลบทำให้เล็กนั้นหมดสติไป เมื่อเขาตื่นมาอีกครั้งกลับพบว่าเขานั้นได้ถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินของบ้านหลังหนึ่ง โดยที่ร่างกายของเขานั้นถูกมัดติดกับขื่อบ้าน เขาพยายามสังเกตไปรอบๆ และเขาก็มองมาที่ขาของตัวเอง พระเจ้า ขาของเขานั้นหายไป ทำให้เล็กนั้นตกใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่เขาก็ได้พยายามตั้งสติ และจิตใต้สำนึกของเล็กก็บอกกับเขาว่าเขาจะต้องหาทางหนีออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้ ซึ่งในระหว่างนั้นลูกชายคนเล็กของบ้านที่มีชื่อว่าโอรวี เขานั้นมีนิสัยอยากรู้อยากเห็น เขาได้แอบเปิดประตูและลงมายังชั้นใต้ดินของบ้านทำให้เขานั้นได้เจอกับเล็ก ซึ่งในตอนนั้นเล็กได้พยายามถามเขาว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่โอรวีนั้นก็ไม่ตอบคำถามของเล็ก เขาได้แต่มองเล็กแบบกล้าๆกลัวๆและสาเหตุที่โอรวีนั้นไม่ตอบคำถาม เพราะเขานั้นฟังภาษาที่เล็กพูดไม่รู้เรื่อง ด้วยความโมโหที่อรวีนั้นไม่ยอมตอบคำถาม เล็กจึงได้ตัดสินใจใช้เท้าที่มีอยู่ข้างเดียวทำร้ายโอรวี และล็อกตัวโอรวีไว้จนสลบ ในขณะที่เล็กนั้นคิดว่าจะทำยังไงต่อไปดี ก็มีลูกสาวของบ้านที่ชื่ออาเรีย เธอได้มาตามหาโอรวี แต่เล็กนั้นเห็นว่าเธอเป็นเพียงเด็กสาว เขาเลยพยายามที่จะสื่อสารกับเธอ โชคดีที่ภาษาที่เล็กใช้นั้นพอจะสื่อสารกับเธอได้บ้าง เล็กได้บอกกับอาเรียว่า เขาจะไม่ทำร้ายเธอกับน้องชาย ถ้าเธอนั้นยอมช่วยเขาในระหว่างที่พยายามสนทนากับอาเรีย ด้วยความเมื่อยล้าทำให้เล็กนั้นปล่อยร่างของโอรวีนั้นกระแทกลงกับพื้น ด้วยความโชคร้ายทำให้โอรวีนั้นศีรษะแตก อาเรียเห็นดังนั้น เธอจึงรีบพาตัวน้องชายของเธอนั้นขึ้นไปยังบนบ้าน เธอนั้นพยายามปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยทำแผลให้กับน้องชายของเธอด้วยความรีบร้อน ในขณะที่อาเรียกำลังทำแผลให้กับโอรวี พ่อและแม่และพี่ชายฝาแฝดของเธอ ก็กลับมาเห็นในตอนที่อาเรียนั้นกำลังทำแผลให้กับโอรวี พ่อกับแม่ของเธอจึงได้ถามว่านี่แกทำอะไรกับน้องชาย อาเรียจึงได้บอกกับพวกเขาไปว่าอรวีนั้นนอนตกเตียง ทำให้พวกเขานั้นพาอรวีไปที่โรงพยาบาล หลังจากที่ครอบครัวโรคจิตของอาเรียนั้นออกไปจากบ้าน อาเรียได้กลับมายังชั้นใต้ดินของบ้านอีกครั้ง และเธอก็ได้ทำแผลให้กับเล็ก เธอนั้นเล่าเหตุผลว่าทำไมเล็กถึงได้ถูกจับขังยังชั้นใต้ดินของบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะเป็นอาหารให้กับพี่ชายของเธอ เขานั้นมีชื่อว่าพาตี อาเรียนั้นบอกว่าพี่ชายของเธอนั้นเปรียบเสมือนปีศาจ เพราะเขานั้นกินเนื้อเป็นอาหาร และเนื้อที่ว่ามันคือเนื้อของมนุษย์ และทุกครั้งทุกคนในครอบครัวจะต้องมานั่งดูพาตีนั้นกินอาหาร ถ้าเนื้อมนุษย์คนไหนไม่ถูกใจพาตี พ่อกับแม่จะต้องไปจับคนอื่นมาให้พาตีนั้นกิน และเธอนั้นก็ได้เห็นครอบครัวของเธอนั้นฆ่าคนมานับครั้งไม่ถ้วน และมีหลายครั้งที่อาเรียนั้นพยายามพาโอรวีนั้นหนีออกจากนอกบ้าน เพราะเธอนั้นกลัวว่าถ้าโอรวีนั้นเติบโตในครอบครัวที่เป็นแบบนี้ มันจะทำให้เขานั้นกลายเป็นฆาตกรโรคจิต แต่ทุกครั้งที่อาเรียนั้นพยายามหนีออกจากนอกบ้าน เธอก็มักจะถูกจับตัวได้และพากลับมายังบ้านหลังนี้ จนบางครั้งพ่อกับแม่ของเธอได้สร้างกรงไม้เพื่อขังอาเรียไว้ แต่พวกเขาก็ขังอาเรียไว้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น เป็นเพราะพี่ชายอย่างพาตีนั้นคิดถึงน้องสาวอย่างอาเรียมากๆ ทำให้พวกเขานั้นต้องมอบหมายหน้าที่ในการให้อาเรียนั้นคอยดูแลพาตี หลังจากที่เล็กได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากอาเรีย เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าขาของเขาที่ถูกตัดออกไปหนึ่งข้าง ก็เพื่อเป็นอาหารให้กับพาตี และด้วยความแค้นทำให้เล็กนั้นพูดออกมาว่า เขาจะฆ่าครอบครัวของอาเรียทุกคน เล็กนั้นพยายามใช้เท้าหยิบมีดพกที่ให้กับอาเรียแล้วมาตัดเชือกที่มัดไว้กับมือของเขา ตัดฉากมายังพ่อกับแม่ตอนนี้พวกเขานั้นอยู่ที่โรงพยาบาล คุณหมอได้ตรวจโอรวีและพบว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นกับโอรวีนั้นไม่ได้มาจากการหล่นเตียง แต่มันเกิดจากการถูกกระแทกอย่างแรงทำให้พวกเขานั้นรู้ได้ทันที ว่าอาเรียนั้นโกหก พวกเขานั้นรีบตรงดิ่งกลับมาที่บ้านในทันที ซึ่งในตอนนั้นอาเรียกำลังคุยอยู่กับเล็ก เธอนั้นได้ยินเสียงบางอย่างออกมาจากหน้าบ้าน ทำให้เธอนั้นรีบไปซ่อนตัวในทันที เพราะเธอรู้แล้วว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นเดินทางกลับมายังบ้านแล้ว ส่วนทางด้านเล็กนั้นก็ทำเป็นหมดสติ ซึ่งในตอนนั้นมีชายคนหนึ่งได้เปิดประตูมายังห้องใต้ดิน ซึ่งเขาก็คือลุงของอาเรียนั่นเอง เขานั้นเหลือบมองไปทั่วห้อง แต่เขานั้นสังเกตเห็นว่าที่ขาของเล็กนั้นถูกพันด้วยผ้าพันแผล เขานั้นรู้ได้ทันทีว่าอาเรียหลานสาวของเขานั้นเป็นคนทำแผลให้กับเล็ก เมื่อเขาเห็นดังนั้น เขาจึงได้ปิดประตูและออกจากห้องไป เมื่ออาเรียเห็นว่าลุงของเธอนั้นออกจากห้องไปแล้ว เธอก็รีบออกมาจากที่ซ่อน คนในบ้านก็รีบมาจับตัวอาเรียไว้ทันที หลังจากที่อาเรียนั้นถูกจับตัวขึ้นไปบนบ้าน ชายผู้เป็นลุงของอาเรียก็ได้นำยาบางอย่างมาฉีดให้กับเล็ก ทำให้เขานั้นหัวเราะเหมือนกับคนขาดสติ และสุดท้ายเขาก็สลบไป แต่การสลบครั้งนี้มันทำให้เขานึกถึงภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ แปด ปีก่อน ในตอนที่เขานั้นถูกมองว่าเป็นฮีโร่ในการช่วยจับโจรปล้นธนาคาร แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นต้องติดคุก ซึ่งในตอนนั้นเล็กคิดว่าเขาจัดการโจรไปจนหมดแล้ว แต่ว่ายังมีโจรเหลืออยู่หนึ่งคน ซึ่งไอ้โจรคนนี้ไม่ได้จับเลตตี้ สาวแบงค์คนที่เล็กนั่นแอบชอบไว้เป็นตัวประกัน เล็กจึงได้ทำการเจรจากับโจรและบอกว่า ถ้าหากว่ามันนั้นปล่อยตัวเลตตี้ไป เขาก็จะปล่อยมันไปเช่นกัน โจรได้ฟังก็ปล่อยตัวเลตตี้ไปทันที แต่เลตนั้นกลับไม่ทำตามสัญญา เขาใช้ปืนยิงไปที่เป้าของโจรคนนั้น ทำให้ปืนที่อยู่ในมือของโจรนั้นลั่นขึ้นมา กระสุนนั้นไปถูกคนที่ซ่อนอยู่ในตู้เก็บของ และเขาก็ไม่คิดว่ามีพนักงานมาซ่อนตัวอยู่ในนั้น กลายเป็นว่าเขาเป็นต้นเหตุทำให้คนบริสุทธิ์ต้องตาย ซึ่งหลังจากที่เลดนั้นถูกจำคุก เลตตี้ก็ได้มาเยี่ยมเลดถึงที่คุก เธอนั้นบอกกับเลดว่าไม่อยากเห็นหน้าคนที่ทำให้คนบริสุทธิ์นั้นต้องตาย เพียงเพราะว่าจะช่วยชีวิตเธอ ซึ่งในตอนนั้นเองเลดก็ได้สติขึ้นมา แล้วก็เห็นว่าลุงของอาเรียนั้นพยายามจะเลื่อยขาของเขาอีกข้าง เพื่อจะเอาไปเป็นอาหารของพาตี เล็กเห็นดังนั้นเขาจึงได้ตะโกนด่าทอลุงของอาเรียจนทำให้ลุงของอาเรียนั้นถอยไป ซึ่งในตอนนั้นเองจิตใต้สำนึกของเล็กก็ได้บอกกับเขาว่า เราต้องรีบหาทางออกไปจากบ้านหลังนี้ เล็กนั้นพยายามคีบมีดที่อยู่บนพื้นโดยใช้เท้าเพียงข้างเดียว แล้วนำมาตัดเชือกที่มือของเขา แต่มันค่อนข้างใช้เวลานาน เพราะเชือกที่มัดมือเขาไว้มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งในตอนนั้นลุงของอาเรียก็เดินเข้ามาในห้องพอดี เขานั้นมาพร้อมกับเข็มฉีดยาอันใหญ่ ในจังหวะนั้นเองเล็กก็ตัดเชือกขาดพอดี ทำให้เขานั้นคว้ามีดแทงไปที่หูของลุงอาเรียเข้าเต็มแรง ทำให้เขานั้นล้มลงกับพื้น จากนั้นเล็กก็พยายามหาอาวุธภายในห้องและนำติดตัวไป ในขณะนั้นเขาได้หันไปเห็นไม้กอล์ฟที่วางอยู่ เขาจึงได้หยิบมันขึ้นมาและนำมาเป็นขาเทียม เพื่อที่จะทำให้เขานั้นเดินได้สะดวก เขานั้นพยายามเดินขึ้นบันไดทีละขั้นและออกจากห้องใต้ดิน เขาใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นาทีด้วยกัน ทันทีที่เล็กนั้นเปิดประตูออกมาจากห้องใต้ดิน เขาก็ได้รู้สึกว่าเหมือนเขานั้นหลุดออกจากนรก เพราะเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาถูกขังในบ้านนี้นานเท่าไหร่ แต่ในขณะนั้นจิตใต้สำนึกในด้านดีของเล็กก็ได้บอกกับเล็กว่า ใจคอนายจะไม่ไปช่วยอาเรียหน่อยหรอ แต่จิตใต้สำนึกในด้านเลวร้ายของเล็กนั้นก็ได้บอกว่า ไม่เราจะไม่กลับไปช่วยใครทั้งนั้น ส่วนทางด้านจิตใต้สำนึกในด้านดีของเร็กก็บอกอีกว่า เราต้องกลับไปช่วยเธอ เพราะเธอไม่มีวันทิ้งนาย เหมือนกับที่เลตตี้นั้นทิ้งนายไป ซึ่งจริงๆแล้วในใจลึกๆของเล็กก็รู้สึกชอบอาเรียตั้งแต่แรกเห็น เขาจึงได้ตัดสินใจกลับไปช่วยอาเรีย ทางด้านครอบครัวโรคจิตก็ได้ตำหนิลูกชายฝาแฝดของพวกเขาว่าไม่ช่วยกันดูแลเล็กให้ดีทำให้เล็กนั้นออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ และนั่นมันยังเป็นสาเหตุทำให้ลุงของพวกเขานั้นต้องมาตาย ทางด้านลูกชายฝาแฝดของครอบครัววิปริตนั้นก็กลัวจนตัวสั่น เขาจึงได้พยายามบอกว่าความจริงแล้วว่าคนที่ทำให้เล็กนั้นหนีออกจากบ้านไปได้ก็คืออาเรีย อีกทั้งเธอยังเป็นคนทำแผลให้กับเล็ก ส่วนทางด้านอาเรียที่อยู่ในกรงก็กลัวว่าน้องชายฝาแฝดของเธอนั้นจะบอกความจริง มันอาจทำให้เธอนั้นถูกลงโทษอย่างหนัก แต่ยังไม่ทันที่พี่น้องฝาแฝดนั้นจะพูดอะไร พวกเขาก็ถูกเล็กที่ซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะนั้นเข้าจู่โจมในทันที เล็กได้ฆ่าพ่อของอาเรีย รวมถึงแฝดคนน้อง จากนั้นเล็กพยายามจะเข้าไปจัดการกับแม่ แต่ในระหว่างนั้นแฝดคนพี่ที่พอจะมีสติก็รีบลุกขึ้นมาช่วยแม่ของเขาทันที เล็กเห็นดังนั้นจึงใช้มีดปาดคอแฝดคนพี่จนตาย ส่วนทางด้านแม่ของอาเรีย เธอนั้นได้สติขึ้นมาทำให้เธอนั้นโกรธเป็นอย่างมากที่เธอนั้นพยายามจะเข้าไปฆ่าเล็ก แต่ก็โดนลูกสาวของเธออย่างอาเรียนั้นใช้แส้รัดคอจนตาย ซึ่งสาเหตุที่อาเรียนั้นฆ่าแม่ก็เพราะว่าที่ผ่านมาแม่ไม่เคยรักเธอเลย ออกจะเกลียดเธอด้วยซ้ำเพราะเธอนั้นเป็นลูกสาวเพียงคนเดียว ทางด้านเล็กก็คิดว่าเขานั้นจัดการครอบครัวนี้จนหมดแล้ว แต่เล็กก็ลืมไปว่ายังมีพี่ชายคนโตอย่างปาตีอีกคนนึง เมื่อปาตีนั้นออกมาเห็นว่าครอบครัวของเขานั้นถูกทำร้ายทำให้เขานั้นมีอารมณ์โมโหขึ้นมา ส่วนทางด้านเล็กเมื่อได้เห็นรูปร่างหน้าตาของพาตีก็ถึงกับตกใจ เพราะเขานั้นมีรูปร่างเหมือนกับนักซูโม่ แถมพาตียังมีหน้าตาที่น่าเกลียด พาตีได้กระโจนเข้าใส่เล็กในทันทีทำให้เล็กนั้นต้องวิ่งหนีเอาตัวรอด แต่สุดท้ายปาตีก็จับเล็กจนได้ เขานั้นพยายามกอดรัดเล็ก ซึ่งในตอนนั้นเล็กก็ได้ดึงประตูตู้เย็นพอดี ซึ่งในตู้เย็นนั้นมันได้มีขาของเขาแช่แข็งอยู่ในตู้เย็น ในจังหวะที่พาตีนั้นกำลังอ้าปาก เขาก็รีบเสียบเท้าของตัวเองเข้าไปในปากของปาตีทำให้ปาตีนั้นขาดใจตาย หลังจากนั้นเร็กและก็อาเรียก็ขับรถออกจากบ้านหลังนี้อย่างมีความสุข ตัวหนังได้ตัดฉากมายังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้อาเรียและก็เร็กกำลังนั่งทานข้าวอยู่กับเพื่อนๆ ซึ่งเพื่อนของพวกเขานั้นก็อยากรู้ว่าพวกเขานั้นเจอกันได้ยังไง เล็กได้เล่าว่าในตอนนั้นเขาไปเที่ยวฟินแลนด์และก็เจอกับอาเรีย แต่พ่อกับแม่ของอาเรียนั้นไม่ชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่ เขาเลยจัดการฆ่าพวกเขา จากนั้นเขาทั้งคู่ก็มาคบกัน ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้ฟังเรื่องราวความเป็นมาของเล็ก ทุกคนก็ทำหน้าตกใจ แต่เล็กนั้นคิดว่าทำไมเขาพูดเรื่องจริงแล้วทุกคนนั้นไม่เชื่อ และเขานั้นคิดว่าเรื่องราวความรักของเขาและก็อาเรีย นั้นก็เป็นเรื่องปกติของคนรักทั่วไป จากนั้นตัวหนังก็ตัดฉากจบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการสปอยล์หนังเรื่อง BLOODY HELL คืนโหดครอบครัวนรก ใครที่มีความเห็นยังไง ผมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือผมพูดชื่อตัวละครผิด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครนั้นถูกใจ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับผมแอดมินเมยงเนตและช่องแมลงหนัง สวัสดีครับ